สวัสดีครับชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ ครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนสิงหาคม 2016 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดอะไรยังไงกับคุณกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya หรือ boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ถ้าไพ่ลายถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำเท่านั้นไม่ใช่ไพ่ลายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะ ครับไพ่ใบแรกของเขาคนนั้นนะครับ ได้เป็นไพ่ The Star The Star เนี่ยหมายถึงความหวังใหม่ หมายถึงความรู้สึก หมายถึงการฟื้นฟู หมายถึงการเยียวยา หมายถึงความหวังใหม่ที่เราอยากจะได้ในเรื่องของความรู้สึกดีๆ เขาก็เช่นกันนะครับ เขาก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาต้องการฟื้นฟูในเรื่องของภาวะจิตใจ เรื่องของอารมณ์ ความรู้สึกเหมือนเขาค่อนข้างดูเปิดรับพลังงานกับในเรื่องของความรู้สึกกับคุณมากขึ้น เพราะว่า The Star เนี่ยมันเป็นความหวังใหม่ที่เขาอยากจะก้าวข้ามผ่านกับปัญหาหรืออุปสรรคที่ผ่านมาในอดีตนะครับ ไม่ว่าเราจะเป็นปัญหากันในเรื่องของการทะเลาะกันนะครับ ในเรื่องของการไม่เข้าใจนะ หรือความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจในเรื่องของความรู้สึกอาจจะดูไม่ชัดเจนอะไรแบบนี้ มันก็จะเป็นในทิศทางที่เขากำลังจะมีแนวโน้มของความรู้สึกกำลังเหมือนกำลังอยากจะเคลียร์บางสิ่งบางอย่างให้กับตัวคุณได้นะครับ เพราะว่า The Star มันคือเหมือนกับแสงสว่างปลายอุโมงค์ มันก็เหมือนกับว่าเขาได้ทบทวนดีแล้ว ได้คิดแล้ว ได้ตัดสินใจแล้วนะครับ ในไพ่ The Hermit เกิดขึ้น The Hermit เนี่ยแปลว่าเขามีความรู้สึกเหมือนว่าเขาอาจจะดูหยุดพัก หยุดนิ่งนะครับ หรืออาจจะดูไม่ค่อยติดต่อกับตัวคุณในช่วงจังหวะหนึ่ง หลังจากที่คุณกับเขาอาจจะทะเลาะกัน หรืออาจจะมีปัญหาต่อกันก็ได้ ทำให้เขาอาจจะเฟดตัวออกไป แต่จริงๆแล้วการที่เขาเฟดตัวออกไปเนี่ย เขาอาจจะกำลังแบบปล่อยวาง อาจจะดูเยียวยา อาจจะดูเหมือนกับ ไม่ปฏิสัมพันธ์กับตัวคุณ มันเป็นเรื่องที่เขาอาจจะกำลังตกผลึกอยู่กับ เรียงลำดับเหตุการณ์นะครับ หรือว่าอาจจะกำลังคิดวิเคราะห์พิจารณาในหลายๆ อย่างที่อาจจะแบบเป็นในช่วงของการที่ผ่านมาในอดีต อะไรที่มันเป็นความผิดพลาด อะไรที่มันเป็นการที่เรากับเขามีปัญหากันในเรื่องของภาวะอารมณ์ที่ไม่ถูกตอบโจทย์ของกันและกันนะครับ หรืออะไรบางอย่างที่มันดูไม่ชัดเจนนะครับ ดูไม่โอเคกับในเรื่องของความสัมพันธ์ The High Priestess มานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเราหรือเป็นทางเขา มันก็อาจจะดูเหมือนกับคลุมคลุมเครือเครือกับในเรื่องของความสัมพันธ์ทำให้เขาอาจจะยัง ต้องใช้เวลากับการเคลียร์สักนิดนึงแหละเนาะแต่เขาจะเคลียร์ได้เพราะ The Star หมายถึงโสดนะครับเป็นการเคลียร์มันเป็นการ clean นะครับเพราะ The Star มันหมายถึงการถ่ายเทเห็นไหมครับเทพีคนนี้กำลังเทน้ำออกจากร่างกายนะครับทั้งสองด้านเลยนะจริงๆด้านนี้ก็มีแต่ว่ามันมองไม่เห็นเนาะแล้วก็มีด้านนี้ถ่ายเทน้ำออกทั้งสองด้านมันแปลว่าเขาไม่รับพลังงานใดๆเข้าไปมันเป็นความบริสุทธิ์หมายถึงว่าเขากำลัง clean up ตัวเองนะครับกับในเรื่องของสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่คุณอยากจะให้เขาเคลียร์ การที่เราจะให้ใครเคลียร์ความสัมพันธ์ให้กับตัวเราเองเราก็ต้องพยายามเคลียร์ใจตัวเองด้วยเนาะ การที่เราเคลียร์นะครับกับความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาเนี่ยเราจะต้องหยุดนิ่งนะครับและเราก็ต้องแบบไม่เข้าไปวุ่นวายกับในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะถ้าคุณยิ่งเข้าไปมันยิ่งจะทำให้เรื่องทั้งหมดยิ่งแบบอีลุงตุงนางไปกว่าเดิมอะนะครับมันไม่ได้เป็นการแก้แต่มันเป็นการกดดันแต่มันเป็นการแบบเหมือนเรียกร้องมันเป็นการที่เขาอาจจะดูอึดอัดนะครับดังนั้นเนี่ยยิ่งทำก็ยิ่งเป็นปัญหามีวิธีแก้ก็คือคุณก็ต้องเฟดตัวออกมาแล้วก็พยายามดูห่างๆนะครับให้เขาเคลียร์ให้จบเคลียร์ให้ได้ในเมื่อความรักความสัมพันธ์ของคุณมันเดินมานะถึงจุดที่มัน มีคาราคาซังกันแล้วเนี่ยนะครับยังไงมันก็ต้องให้เวลากับกันและกัน ถ้าเกิดใครที่รู้ตัวตั้งแต่แรกคือรู้แหละว่าเขายังเคลียร์ไม่จบแต่เขาบอกว่าเขาจะเคลียร์เขาจะจบให้เรา แต่ตัวเราเองเนี่ยนะครับ กระโดดเข้าไปในความสัมพันธ์ก่อนทั้งที่เขายังเคลียร์ไม่จบแต่เราเลือกที่จะเดินเข้าไปนะครับแล้วจับมือเขาตั้งแต่วันนั้นมันอาจจะเป็นความผิดของเราตั้งแต่วันนั้นก็ได้ที่เรากลับกระโดดเข้าไปร่วมวิบากกรรมตั้งแต่แรกอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับความจริงนะครับว่า คุณเป็นคนที่ไปจับมือเขาตั้งแต่แรก ตั้งแต่รู้ว่าเขายังเคลียร์ไม่จบแต่เขาบอกว่าเขาจะเคลียร์เขาจะเลิกเขาจะแบบนั้นแบบนี้แต่คุณเชื่อใจเขา นะครับ ถ้าถึงณวันนี้ถ้าเกิดเขายังเคลียร์ไม่จบหรือยังเคลียร์ไม่ได้ คุณก็ต้องตัดสินใจเอาเองแล้วนะครับว่าเราควรจะไปต่อไหมหรือเราควรจะพอแค่นี้ถ้าเกิดมันใช้เวลานานเกินไปอันเนี้ยนะครับไพ่มันอาจจะไม่ได้ดูขอบเขตถึงตรงนั้นแต่ไพ่บอกว่าในช่วงของเดือนนี้เขาจะพยายามเคลียร์ให้มันลงตัวได้นะครับและสามารถที่จะฟื้นฟูกับสถานการณ์กับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่คุณต้องการได้เพราะว่าในใจของเขาตอนนี้ก็ยังมีความรู้สึกที่ ยังรู้สึกแบบ ยึดติดตั้งมั่นอยู่กับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอยู่จากไพ่1เหรียญนะครับ1เหรียญเนี่ยมันเป็นคุณค่ามันเป็นความรู้สึกมันเป็นการเปิดรับมันหมายถึงความมั่นคงในเรื่องของสภาวะจิตอารมณ์ของเขาที่เขาอาจจะแบบยังโอเคกับเรา ถ้าเขายังพูดคำเดิมหรือเขายังมีความรู้สึกเหมือนเดิมยังไงเขาก็ยัง มีคุณอยู่ในชีวิตของเขาหรือยังอยากให้คุณนะครับเป็นตัวจริงของเขาก็ได้มีไพ่ราชินีถือเหรียญมานะครับถ้าเราทำตัวเองให้ดูมีคุณค่าทำตัวเองให้ดูแบบมีเสน่ห์มีในลักษณะของการอดทนการรอคอยคำว่าอดทนรอคอยเนี่ยมันต้องมีขีดจำกัดไม่ได้แปลว่า อยากรอก็รออยากไปก็ไปอยากจบก็จบมันไม่ใช่นะครับมันหมายถึงว่าเราเองอ่ะต้องมีขีดจำกัดว่า สิ่งไหนควรรอสิ่งไหนไม่ควรรอแล้วอะไรที่รอเราได้ผลอะไรที่รอแล้วมันไม่ได้ผลเราก็ต้องรู้จักที่จะต้องหยุดแล้วก็ต้องพอด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องพิจารณาเอาว่าสิ่งไหนที่เรารอแล้วมันมีอนาคตเราควรจะรอแต่อะไรที่รอแล้วมันไม่มีอนาคตหรือรอไปแล้วทะเลาะกันไปด้วยนะครับจาก5ไม้แบบนี้มันก็คงจะไม่ดีหรอกเพราะว่าอะไร เพราะว่าความรู้สึกระหว่างเรากับเขาจะยิ่งเนกาทีฟต่อกันเยอะเกินไปอันนี้เราต้องพยายามปล่อยวางอารมณ์ความรู้สึกถ้าคุณเลือกที่จะรอเขา คุณก็ต้องรอนะครับคุณก็ต้องหยุดคุณก็ต้องนิ่งคุณก็ต้องเฉยบ้างนะครับแบบราชินีถือเหรียญเนี่ยนั่งอยู่เฉยๆนะครับนิ่งๆซื่อสัตย์จริงใจกับเขาเนี่ย เราก็ต้องพยายามทำทุกอย่างให้มันชัดเจนในลักษณะของตัวเราเองด้วยถูกไหมครับ แบบเราอยากบอกว่าเราโอเคถ้าเกิดฉันจะรอฉันก็รอ แต่ถ้าเกิดคุณไม่รอคุณก็ move on ได้มันอยู่ที่ตัวเราจะเลือก move on หรือเลือกรอถ้าเรารอก็ต้องรอแบบใจจดใจจ่อแบบนิ่งๆอ่ะอย่าไปรอแบบ ทะเลาะกันด้วยนะครับหรือว่าแบบมีปากเสียงกันแบบไม่เข้าใจกันแบบนั้นแบบนี้ด้วยอันนั้นไม่เรียกรอนะครับอันนั้นมันเป็นเรื่องของสิ่งที่เรากำลัง negative เกินไปมากกว่ากับในเรื่องของความสัมพันธ์ถ้ารอแบบนั้นน่ะ จุดหมายปลายทางของคุณมันไม่สำเร็จมันไม่ successful แน่นอนเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้รอคอยอย่างสงบนิ่งเราไม่ได้รอคอยอย่างการมีสติแต่เรากำลังร้อนรนอยู่กับความรู้สึกสิ่งต่างๆเหล่านั้นดังนั้นบอกไว้ก่อนว่าเราก็ต้องปล่อยใจให้เป็นอิสระกับความคิดแล้วก็อย่าไปยึดติดเกินไปถ้าถึงเวลานะครับมันได้เราก็จะได้แต่ถ้าถึงเวลามันไม่ได้แปลว่าเขาก็คงไม่ใช่คู่ของเราดังนั้นเราก็ต้องไตร่ตรองให้ดีก่อนนะครับว่าสิ่งไหนควรสิ่งไหนไม่ควรมีไพ่อัศวินถือไม้กับไพ่คิงถือไม้มาด้วย2ใบนี้หมายถึงแล้วก็ใบนี้ด้วยนะครับ1ไม้มันคือ passion ที่เขาอาจจะมีต่อคุณอยู่เหมือนเขายังมีความรู้สึกที่ยังแบบมี passion กับเรามีความกระตือรือร้นมีความรู้สึกที่ยังอยากมีคุณอยู่นะครับถึงแม้ไพ่จะขึ้น The High Priestess มาแปลว่าคุณอาจจะยังไม่มีสถานะที่ชัดเจนก็จริงหรือเขาอาจจะยังไม่ชัดเจนกับคุณก็จริงแต่ถามว่าในใจของเขาเนี่ยยังมีความรู้สึกที่ดีต่อเราไหมมันก็ยังมีอยู่อย่างที่บอกไปนะครับแต่เขายังเคลียร์ไม่จบเคลียร์ไม่ได้เท่านั้นเองอันเนี้ยเราก็ต้องยอมรับในบางสิ่งบางอย่างนะครับเราก็ต้องให้กำลังใจกับการเคลียร์หรือให้เวลากับการเคลียร์แต่ผมบอกนิดนึงนะครับเพราะบางทีเราไม่รู้หรอกว่าเขาจะเคลียร์ให้เราจริงๆหรือเปล่าเพราะเราไม่ได้ไปอยู่ในเหตุการณ์ถูกไหมเราไม่ได้ไปเห็นนะว่าเขาเคลียร์กันยังไง ตกลงเขาเคลียร์ได้จริงไหมหรือเขาพูดแต่ปากเพื่อให้แบบ เขาเรียกอะไรล่ะให้ความหวังกับตัวคุณน่ะหลายคนเนี่ยนะครับได้นะแต่ได้ความหวังแต่ไม่ได้ความจริงนะครับได้ความหวังลมๆแล้งๆนะครับไปวันๆเหมือนเขาอะหลอกเราไปวันๆอะในสำหรับบางคนอันนี้ต้องระมัดระวังดูด้วยนะครับเพราะเราไม่ได้ไปอยู่ตอนที่เขาเคลียร์กันเราไม่เห็นนะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าอะไรที่มันเป็น deadline นะครับสำหรับสิ่งที่เราควรจะรอเช่นสมมติเราบอกว่าภายใน3เดือนเนี้ย คุณก็ต้องเคลียร์ให้ฉันนะ อะไรประมาณนี้ถ้าเคลียร์ได้เราไปต่อถ้าเคลียร์ไม่ได้เราก็จบกันแค่นี้คุณต้องมี limit นะคุณต้องบอกเลยคุณยอมรับได้เท่าไหร่คุณยอมรับได้3เดือนก็3เดือนถ้าคุณยอมรับได้ครึ่งปีก็ครึ่งปีนะครับอยู่ที่ว่าตัวคุณเองอ่ะจะชัดเจนกับตัวเองแค่ไหนถ้าตัวเองชัดเจนแล้วว่าโอเคภายใน3เดือนคุณเคลียร์ได้ฉันไปต่อถ้าเคลียร์ไม่ได้โอเคงั้นเราก็คงพอกันแค่นี้นะคุณต้องมีแบบเขาเรียกอะไรดีอะจุดมุ่งหมายอะความสำเร็จกับในเรื่องของ ตัวเองอะให้ดีนะครับอย่างที่บอกว่าเราต้องรออย่างมีคุณค่าไม่ใช่รอแบบ รออะไรดีล่ะเขาเรียกรอบุญรอกรรมรอวาสนามันไม่ใช่นะครับเราไม่ควรที่จะรอแบบนั้นถ้ามันไม่มีขอบเขตคุณต้องรออีกเมื่อไหร่คุณถึงจะได้นะครับเขาหลอกคุณกี่ครั้งกี่หนเราก็ไม่รู้ถูกไหมดังนั้นน่ะอย่างที่บอกว่า เรากับเขาอะนะครับไม่ได้เห็นนะ เราไม่ได้เห็นว่าตอนที่เขาเคลียร์กับคนนั้นน่ะเขาเคลียร์กันยังไงตกลงมันชัดเจนหรือไม่ชัดเจนเราไม่เห็นเราไม่รู้เราไม่ได้ยินถูกไหมครับและเราจะเชื่อใจเขาได้ไง ถูกไหมดังนั้นเนี่ยพยายามตื่นรู้นะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์อันนี้สำหรับใครที่มันเป็นความรักที่มันอาจจะยังดูแบบกึ่งกึ่งกลางๆหรือเป็นอะไรที่ยังดูไม่ตอบโจทย์อันนี้มันเป็นสิ่งที่เราต้องดูไปก่อนนะครับแต่มันยังมีไพ่ใบนี้คือไพ่The Emperor เกิดขึ้นนะครับ The Emperor เนี่ยมาหมายถึงว่าตัวจริงของเขาเนี่ยก็ยังอยากจะเคลียร์อยู่แหละตามจริงแต่มันเป็นอะไรที่ยังเป็นความรู้สึกที่ยังค้างคาใจอยู่กับคนเก่าอยู่นะครับเท่าที่ดูนะเพราะอะไรเพราะไม่งั้น The High Priestess คงไม่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ The Emperor ก็ไม่เกิดขึ้นแทนที่จะเป็น The Empress แต่ขึ้นเป็นราชินีถือเหรียญราชินีถือเหรียญคือการอดทนการรอคอยดังนั้นเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะเป็น The Empress ได้ในอนาคตราชินีถือเหรียญจะกลายเป็น The Empress นะครับถ้าตัวเราเองพยายามที่จะต้องชัดเจนกับตัวเองอย่างที่บอกไปว่าเราต้องให้เวลากับเขาในการตัดสินใจในระหว่างนี้นะครับแต่ตัวคุณเองก็ต้องชัดเจนกับตัวเองด้วยว่า limit ของตัวเราเองที่จะรอเขาเนี่ยนานเท่าไหร่อย่างที่บอกว่า3เดือน6เดือน1ปีแล้วแต่ตัวคุณจะ deadline แต่ถ้า deadline แล้วจริงๆคุณก็ต้องอย่าใจอ่อนนะเพราะว่าถ้าใจอ่อนคุณจะวนเวียนกลับไปเป็นวัฏจักรเดิมนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้องตัดสินใจนะครับ The Hermit เนี่ยคือการตัดสินใจให้ แน่นอนนะครับแล้วในระหว่างที่เรากับเขาเนี่ยนะครับที่แบบให้สัญญากันในเรื่องของการเคลียร์เราก็อย่าเข้าไปมีปัญหากับเขาเพราะถ้าเกิดเขายังเคลียร์ไม่จบยังไม่ถึงเวลา deadline เราก็อย่าเพิ่งไปอะไรกับเขาเด็ดขาดนะเพื่อให้เขามีความรู้สึกสบายใจแล้วก็ไม่ ไขว้เขว กับในเรื่องของการตัดสินใจแบบนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ